รายการปรับปรุงเกี่ยวกับค่าเสื่อมราคานะคะ ค่าเสื่อมราคาหมายถึงอะไร ค่าเสื่อมราคาหมายถึงมูลค่าของสินทรัพย์ที่จะตัดเป็นค่าใช้จ่ายในแต่ละงวด โดยวิธีการปันส่วนมูลค่าของค่าเสื่อมสภาพของสินทรัพย์อย่างเป็นระบบตลอดอายุการใช้งาน ทีนี้คำว่าทำไมเราจะต้องมีการคิดอายุการให้ประโยชน์ ก็เนื่องจากว่าสินทรัพย์ส่วนใหญ่จะมีอายุการให้ประโยชน์มากกว่า 1 รอบปีบัญชีนะคะ และอายุการให้ประโยชน์ของสินทรัพย์ดังกล่าว ก็มีระยะเวลาที่จำกัดอาจจะเป็น 5 ปี 10 ปี เป็นต้น แต่ยกเว้นที่ดินค่ะ ที่จะไม่มีค่าเสื่อมราคานะคะ ทีนี้กิจการควรจะปรับปรุงรายการนี้อย่างไรนะคะ วิธีการก็คือว่าในแต่ละรอบระยะเวลาบัญชี จะต้องบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายไว้ในบัญชีที่ชื่อว่าค่าเสื่อมราคาค่ะ ขอย้ำอีกทีนะคะว่าบัญชีค่าเสื่อมราคาถือเป็นหมวด 5 ค่าใช้จ่ายค่ะ และจะทยอยรับรู้การลดลงของประโยชน์เชิงเศรษฐกิจของสินทรัพย์ไว้ในบัญชีที่ชื่อว่าค่าเสื่อมราคาสะสมค่ะ อีกทีนะคะ ค่าเสื่อมราคาสะสมเป็นบัญชีหมวด 1 เป็นบัญชีปรับมูลค่าของสินทรัพย์
วิธีการคำนวณค่าเสื่อมราคานะคะ มันก็มีหลากหลายวิธีที่จะใช้ในการคำนวณค่าเสื่อมราคา แต่ในที่นี้จะขออนุญาตอธิบายวิธีที่นิยมใช้กันอยู่มี 3 วิธีนะคะ 1 คือวิธีเส้นตรง Straight Line Method นะคะ 2 วิธีจำนวนผลผลิต Unit of Production Method 3 วิธียอดคงเหลือลดลง Declining Balance Method นะคะ แต่ในที่นี้ในวิชาขั้นต้นจะขออนุญาตอธิบายวิธีที่นิยมมากที่สุดคือวิธีเส้นตรงนะคะ ส่วนสำหรับวิธีที่ 2 กับวิธีที่3เนี่ยนิสิตจะได้เจอในชั้นปีที่ 2 และปีที่ 3 ในวิชาที่สูงขึ้นไป
สำหรับวิธีการในการคำนวณหาค่าเสื่อมราคาของสินทรัพย์ถาวร ยกตัวอย่างเช่น อาคารเครื่องจักร หรือยานพาหนะนะคะ ในที่นี้จะขออนุญาตใช้วิธีเส้นตรงนะคะ มีวิธีการคำนวณ 2 สูตรดังนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าโจทย์กำหนดให้เป็นอายุการให้ประโยชน์หรืออายุการใช้งานกี่ปี หรือโจทย์อาจจะให้อัตราค่าเสื่อมราคามาให้นะคะ ทีนี้สูตรที่1นี่เราเอาราคาทุนตั้งหักด้วยมูลค่าคงเหลือ หารด้วยอายุการใช้งาน คูณด้วยระยะเวลา สูตรที่2 ถ้าโจทย์กำหนดอัตราค่าเสื่อมราคามาให้ ก็จะใช้การคำนวณโดยราคาทุนของสินทรัพย์ตั้งหักด้วยมูลค่าคงเหลือ คูณด้วยอัตราค่าเสื่อมราคา คูณด้วยระยะเวลานะคะ ทีนี้สำหรับอัตราค่าเสื่อมราคาสามารถหาได้เท่าไหร่อย่างไรง่ายมากเลยค่ะวิธีการสมมุติในโจทย์บอกว่าอายุการใช้งาน 20 ปีนะคะ เราก็เอา 100 ตั้งหารด้วยอายุการใช้งาน 20 ปี ดังนั้นอัตราค่าเสื่อมราคาจะอยู่ที่ 5% ดังนั้น 5% เรียกว่าอัตราค่าเสื่อมราคาค่ะ ทีนี้สมมุติโจทย์กำหนดว่าอายุการใช้งาน 10 ปี ดังนั้นอัตราค่าเสื่อมราคาจะอยู่ที่ 10% ต่อปีนะคะ นี่เรียกว่าอัตราค่าเสื่อมราคา ทีนี้ตัวแปรอีกตัวหนึ่งคือระยะเวลาค่ะ สำหรับระยะเวลาที่นำมาคูณนี้ขึ้นอยู่กับว่าวิธีการนั้นได้มาสินทรัพย์ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะ โดยหลักการระยะเวลาให้นับแบบนี้นะคะ ระยะเวลานะคะ ให้นับตั้งแต่นะคะ ให้นับตั้งแต่วันที่ใช้งานนะคะ วันที่ใช้งานสินทรัพย์ จนถึงวันที่ 31 ธันวาของทุกปีค่ะ ก็คือรอบปีที่เราปิดบัญชีนั่นเองนะคะ ดังนั้นย้ำอีกทีนะคะ นับตั้งแต่วันที่เราเริ่มใช้งานสินทรัพย์วันไหน ให้นับไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาที่เราทำการปิดบัญชีนะคะ ดังนั้นขอยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่ากิจการไปซื้อเครื่องจักรนะคะ และเครื่องจักรถูกนำมาใช้งาน ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 ดังนั้นเราก็ต้องนับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565 ดังนั้นระยะเวลาที่เอาไปคูณในสูตรก็จะเป็น 12 เดือนนะคะ หรือเราเรียกว่า 1 ปีนั่นเองนะคะ ทีนี้สมมติใหม่เราได้เครื่องจักรมาวันที่ 1 มีนาคม 2565 แล้วก็เริ่มใช้งาน ให้เรานับตั้งแต่ระยะเวลาวันที่ 1 มีนาคม จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565 ดังนั้นตรงนี้ก็นับได้ 10 เดือนนะคะ ต่อไปสมมุติเราซื้อมาวันที่ 1 มิถุนายน 2565 เราก็ต้องนับตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565 ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นระยะเวลา 7 เดือน แล้วเราก็เอาไปแทน
ตัวอย่างสำหรับการคำนวณค่าเสื่อมราคานะคะ จากโจทย์เราจะพบว่า
กิจการไปซื้อเครื่องใช้สำนักงานในวันที่ 1 มีนาคม ปี 2500 x1 นะคะ ราคาทุนอยู่ที่ 500,000 บาท ประมาณการอายุการใช้งานอยู่ 5 ปี มูลค่าเมื่อสิ้นสุดอายุการใช้งาน 50,000 บาทนะคะ ดังนั้นวิธีการที่เราจะคำนวณหาค่าเสื่อมราคาสำหรับปี x1 นะคะ วิธีการเราก็แทนค่าลงไปในสูตรนะคะ โดยนำราคาทุน 50,000 บาทตั้ง หักด้วยมูลค่าคงเหลือเมื่อสิ้นสุดอายุการใช้งาน 50,000 บาท หารด้วยอายุการใช้งาน แต่อย่างไรก็ตามเราพบว่าระยะเวลาตรงนี้ที่นำมาคูณนี่เราได้เครื่องใช้สำนักงานมาวันที่ 1 มีนาคม 2500 x1 เราก็ต้องนับไปจนถึงวันที่เราปิดบัญชีคือวันที่ 31 ธันวาคม 25 x1 ดังนั้นถ้าเรานับจากจุดนี้ไปจนถึงวันสิ้นปีที่ทำการปิดงบ ระยะเวลาที่เราคิดค่าเสื่อมราคาของเครื่องใช้สำนักงานจะอยู่ที่ 10 เดือนนะคะ แล้วก็เอามาหารด้วย 12 เดือน เพราะ 1 ปีมี 12 เดือนใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะพบว่าค่าเสื่อมราคาสำหรับปี x1 นั้นจะมีมูลค่าเท่ากับ 75,000 บาท เมื่อคำนวณได้แล้ว เราก็นำมาสู่การบันทึกบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปนะคะ เราก็จะบันทึกณวันที่ปี 2500 x1 เดือนธันวาคมวันที่ 31 นะคะ เราจะบันทึกโดยเดบิตบัญชีค่าเสื่อมราคา แล้วก็ระบุเครื่องใช้สำนักงาน ค่าเสื่อมราคาเป็นหมวด 5 ค่าใช้จ่ายค่ะ บันทึกด้านเดบิตด้วยมูลค่าเท่ากับ 75,000 บาทที่คำนวณได้นะคะ แล้วในขณะเดียวกันบัญชีที่เราจะบันทึกก็คือทางด้านเครดิตอีกบัญชีหนึ่งก็คือค่าเสื่อมราคาสะสมค่ะ แล้วก็ระบุเครื่องใช้สำนักงาน ค่าเสื่อมราคาสะสมนั้นถือเป็นหมวด 1 เป็นบัญชีปรับมูลค่ากับสินทรัพย์ เราจึงบันทึกด้านเครดิตด้วยมูลค่าเท่ากับ 75,000 บาท หลังจากนั้นเมื่อได้แล้วนะคะ ให้นิสิตนำเอารายการในสมุดรายวันทั่วไปไปลงในบัญชีแยกประเภทดังนี้ค่ะ เราไปบัญชีด้านที่เดบิตก่อนเนาะ เราเดบิตบัญชีค่าเสื่อมราคา เราก็มองไปยังบัญชีแยกประเภทของบัญชีค่าเสื่อมราคาหมวด 5 นะคะ บัญชีค่าเสื่อมราคานี้เราบันทึกด้านเดบิตใช่ไหมคะ เราก็จะระบุพศ 2500 x1 ธันวาคมวันที่ 31 แล้วก็เขียนชื่อรายการบัญชีตรงกันข้ามคือค่าเสื่อมราคาสะสมเครื่องใช้สำนักงานนะคะ แล้วก็เป็นรวหน้า1นะคะ เราก็เขียนได้ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นรวหน้า1 ด้วยมูลค่าที่คำนวณได้คือ 75,000 บาท ในขณะเดียวกันบัญชีที่เราบันทึกทางด้านเครดิต คือบัญชีค่าเสื่อมราคาสะสม นิสิตก็เอาเข้าบัญชีค่าเสื่อมราคาสะสม แต่บัญชีค่าเสื่อมราคาสะสมนั้นเป็นหมวด 1 สินทรัพย์แต่อยู่ด้านเครดิตนะคะ เราบันทึกไว้ด้านเครดิต เราก็จะลงตัวเลขไว้ด้านเครดิตโดย 2500 x 1 ธันวาคมที่ 31 เอาชื่อบัญชีตรงนี้รายการแล้วก็เขียนชื่อบัญชีฝั่งตรงข้ามนะคะ แล้วก็ระบุจำนวนเงินเท่ากับ 75,000 บาท ในการบันทึกบัญชีนั้น สิ่งสำคัญต้องสามารถคำนวณหาตัวเลขให้เจอก่อนนะคะ ว่าค่าเสื่อมราคาเท่าไหร่มาดูตัวอย่างอีกกรณีหนึ่งนะคะ สมมติว่าเราซื้ออาคารหลังนี้นะคะ ในวันที่ 1 มกราคม 2500 x 1 ค่ะ กิจการซื้อในราคาทุน 1 ล้านบาท ประมาณอาการอายุการใช้งาน 20 ปีเนาะ มูลค่าสิ้นสุดอายุการใช้งานอยู่ที่ 200,000 บาท ดังนั้นวิธีการที่เราจะแทนค่าลงไปในสูตรนะคะ ค่าเสื่อมราคาจะเท่ากับราคาทุนใช่ไหมคะ ราคาทุนหักด้วยมูลค่าคงเหลือนะคะ หารด้วยอายุการใช้งานนะคะ อายุการใช้งาน แล้วก็คูณด้วยระยะเวลานะคะ ทีนี้เวลาคูณใช่ไหมคะ แทนค่าลงไปในสูตร ราคาทุนอยู่ที่ 1 ล้านบาทนะคะ ราคาทุนอยู่ที่ 1 ล้านบาท มูลค่าคงเหลือเมื่อสิ้นสุดอายุการใช้งานอยู่ที่ 200,000 หารอายุการใช้งานคือ 20 ปีนะคะ ดังนั้นจัดการในวงเล็บก่อนแล้วค่อยคูณด้วยระยะเวลา ทีนี้ระยะเวลาก็นับตั้งแต่วันที่เราได้สินทรัพย์ได้ใช้งาน นับตั้งแต่ 1 มกราคม 2500 x 1 นะคะ จนถึงวันที่เราทำการปิดบัญชี 31 ธันวาคม 25 x 1 ก็เป็นระยะเวลากี่เดือนคะ 12 เดือนนะคะ ดังนั้นเราก็เอา 12 เดือนหารด้วย 12 เดือนนะคะ ดังนั้นตรงนี้ได้ 800,000 บาทเนาะ แล้วก็คูณด้วย 12 หาร 12 มันก็คือ 1 ปีนะคะ มันก็คือ 1 เนาะ แล้วก็หารด้วย 20 เพราะฉะนั้นตรงนี้ตัด 0 เพราะนั้น 2 4 8 นะคะ ก็เป็นกี่บาทคะ 40,000 บาทต่อ 40,000 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นค่าเสื่อมในราคาสำหรับปี 2500 x 1 สำหรับอาคารหลังนี้จะอยู่ที่ 40,000 บาทต่อปีค่ะ ทีนี้ต่อไปเรามาดูตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าเราซื้ออาคารหลังนี้ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2500 x 1 นะคะ ทีนี้เวลาเราคิดค่าเสื่อมราคาเนาะ ค่าเสื่อมราคาของอาคารหลังนี้ก็จะได้เท่ากับราคาทุนคือ 1 ล้านบาทนะคะ หักด้วยมูลค่าคงเหลือเมื่อสิ้นสุดอายุการใช้งาน 200,000 และหารด้วยอายุการใช้งานอยู่ที่ 20 ปีนะคะ เสร็จแล้วคูณด้วยระยะเวลา ตรงนี้นะคะ ระยะเวลา เวลาที่นิสิตคูณนิสิตต้องนับตั้งแต่ 1 กรกฎาคม 25 x 1 เนาะจนถึงวันที่ปิดบัญชีคือ 31 ธันวา 25 x 1 เพราะนั้นตรงนี้ได้กี่เดือนคะ กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา 6 เดือนค่ะ ดังนั้นตรงนี้เราก็เอาคูณด้วย 6 หารด้วย 12 ค่ะ ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ 800,000 หารด้วย 20 ปีนะคะ แล้วก็คูณด้วย 6 หาร 12 นะคะ พอนิสิตคูณออกมาเสร็จนะคะ ก็จะได้เท่าไหร่อะคะ อันนี้เป็น 40,000 ใช่ไหมคะ 40,000 หาร 2 ก็จะเป็น 20,000 บาทค่ะ ดังนั้นนี้ค่าเสื่อมราคาสำหรับเคสนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่คะสำหรับปี x1 ก็คือ 20,000 บาท สิ่งสำคัญที่อยากจะฝากไว้สำหรับในเรื่องของการปรับปรุงค่าเสื่อมราคานะคะ หัวใจสำคัญจะอยู่ที่ในเรื่องของการนับระยะเวลาที่ได้และเอาสินทรัพย์นั้นไปใช้จนถึงวันที่ 31 ธันวาที่เราทำการปิดบัญชีณวันสิ้นงวดนะคะ ยังไงก็ตามจะขอสรุปอีกครั้งหนึ่งว่า สมมุติว่ากิจการเริ่มเอาสินทรัพย์นะคะ ได้สินทรัพย์และนำมาใช้สินทรัพย์นั้นในวันที่ 1 มีนาคมนะคะ 2500 x 1 กิจการก็ต้องนับการระยะเวลาการคิดค่าเสื่อมราคาตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม ปี x 1 จนถึงวันที่เราทำการปิดงบคือวันที่ 31 ธันวาคม 25x1 นะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องนับตั้งแต่มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา ตรงนี้เราก็มีตัวสินทรัพย์นั้นใช้ 10 เดือนนะคะ ทีนี้ถ้าเราใช้ 10 เดือนตรงนี้เสร็จเราก็ไปแทนค่า เราก็ต้องคูณด้วย 10 หารด้วย 12 เสมอนะคะ แต่ถ้าสมมุติเราได้สินทรัพย์นั้นมาและนำมาใช้ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2500 x 1 เราก็ต้องนับระยะเวลาที่ได้และนำเอาสินทรัพย์นั้นมาใช้ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาจนถึงวันที่ 31 ธันวาปี x 1 ในวันที่เราทำการปิดงบนะคะ อันนี้เราก็จะนับระยะเวลาตั้งแต่สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา ดังนั้นระยะเวลาตรงนี้เราก็ต้องคูณที่ 5 เดือนนะคะ ดังนั้นตรงนี้ถ้าเรานับผิดจะส่งผลต่อการคำนวณค่าเสื่อมราคาผิดด้วยนะคะ ทีนี้ฝากอีกนิดเดียวค่ะ ในกรณีถ้าสมมติว่าเมื่อผ่านไปแล้ว 1 รอบปีบัญชี 2500 x 1 ทีนี้ถ้าถามว่าแล้วค่าเสื่อมราคาในส่วนของปี 2500 x 2นะคะ หลังจากที่เราได้ใช้งานมาแล้ว ตรงนี้เราก็ต้องนับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 25 x 2จนถึงวันที่ปิดงบการเงิน ณ วันที่ 31 ธันวาปี x 2ดังนั้นตรงนี้จะสังเกตเห็นว่าเรามีเครื่องจักรเอาไว้ใช้งานตั้งแต่วันที่ 1 มกราแล้ว ดังนั้นเราก็จะทำการคำนวณค่าเสื่อม โดยคูณระยะเวลาทั้งหมดตรงนี้คือ 12 เดือนนะคะ